รู้ไหมคะว่าอะไรที่จะทำให้เราคิดไวแก้ปัญหาไวและทำงานได้เร็วภายในเวลาจำกัดและมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ สิ่งแรกก็คือการที่เราเนี่ยค่ะฝึกคิดบ่อยๆ เวลาที่เราอยู่ในหน่วยงานไหน แม้ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงหรือไม่ก็ตาม แต่เมื่อมีงานนั้นเข้ามาให้เราฝึกคิด แล้วก็ฝึกใช้ความรู้ความสามารถของเราหรือไอเดียความคิดสร้างสรรค์ว่าเออถ้าเป็นเราได้รับมอบหมายงานนี้เราจะทำไงให้มันเสร็จเร็วนะคะ ซึ่งบางครั้งเราจะได้รับการขอความร่วมมือจากการให้ข้อมูลหรือการขอข้อมูลอะไรในบางส่วนนะคะ และเราก็แค่ลองจินตนาการว่าถ้าเราเป็นหัวหน้างานนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการวางแผนในรูปแบบไหนที่น่าจะดีกว่าสิ่งที่หัวหน้าคนนั้นยังทำอยู่ แค่นั้นแต่เราไม่จำเป็นต้องพูดแต่ให้เราใช้วิธีการคิดนะคะ แต่ถ้าเราเห็นกระบวนการการทำงานของหัวหน้างานคนนั้นได้ดีแล้วเราก็เอามาเป็นไอเดียว่าโอเค ถ้าเราได้เป็นหัวหน้างานนะเราจะทำแบบนี้มันโอเคมากนะ มันดีมากนะ มันเร็วในการเก็บข้อมูลในการรวบรวมข้อมูลนะ แล้วก็เป็นการรวบรวมข้อมูลที่ดีมากๆ แล้วก็ได้ข้อมูลจริงจากคนที่ทำงานโดยตรง เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องฝึกใช้กระบวนการคิดบ่อยๆ ซึ่ง Kru Preeya เป็นคนที่ทำงานค่อนข้างไวในเวลาจำกัด และค่อนข้างมีประสิทธิภาพทั้งในเรื่องของการทำงาน และในเรื่องของการตัดสินใจ แม้ว่าเวลาจะจำกัดขนาดไหน แต่แน่นอนว่าเราจะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่างานนี้ส่งวันไหน ภายในตอนไหน ถ้างานนี้งานด่วนเราจะต้องเสร็จภายในเวลาไหน และเราจะต้องใช้การคิดว่าการที่เราจะได้งานนั้นๆมานะคะ เราจะต้องขอข้อมูลจากใครบ้าง คิดให้ไว และถ้ามากเราก็จดค่ะ จดว่าเราต้องตามงานนี้กับใครกับใครกับใคร และตามเลยทันทีนะ เราจะต้องบอกคนนั้นด้วยนะคะว่างานด่วนนะคะ ให้เราบอกที่มาที่ไปว่าเราได้รับเรื่องนี้มาด่วน ดังนั้นเราขอด่วน พอมีข้อมูลไหม ขอด่วนได้เร็วที่สุดตอนไหน ช่วยหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ส่งมาทางไหนเนี้ยต้องชัดเจนแบบนี้เลย ไม่ใช่พูดแค่ขอ เราจะต้องรู้และบอกเขาด้วยว่าเราได้รับมอบหมายอะไร ด่วนแค่ไหน และขอภายในเวลาไหน และขอบคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเตรียมข้อมูลในการสรุปไว้ล่วงหน้า ไม่จำเป็นจะต้องรอว่าให้เขาส่งก่อน เราจะต้องดูเลยนะว่าถ้าเราส่งเราต้องขมวดข้อมูลในหัวข้อไหนบ้าง ให้เราคิดวางโครงไว้คร่าวๆและพิมพ์ไว้ถ้าเป็นเรื่องของการจะต้องส่ง หรือทำนำส่ง หรือมีข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้องและเราสามารถหารอได้ในระหว่างนั้น ก็ให้ทำเลย พอเราได้ข้อมูลจากแต่ละคนที่เราส่งข้อมูลให้เขาขอข้อมูลเขาตามงานเขาได้ปุ๊บ เอามาต่อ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 รวบรวม ตรวจ แล้วก็ปริ้น และตรวจอีกครั้งหนึ่ง ตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะส่ง แค่นี้เราก็สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ ลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะคะ